จริงๆแล้วพวกคุณไม่น่าจะตื่นเต้นแล้วนะเพราะพวกคุณไปแฟนมีตแบบ เออหลายประเทศแล้วอะ
คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกของเราสองคนในไทยด้วย และเหมือนกับแฟนๆที่มาก็คือเหมือนเป็นแฟนๆของพวกเราโดยเฉพาะเลยครับผมใช่อย่างตอน
ครับ
Feel Fan Fun หรือ LL จะมีแฟนคลับแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างแต่นี่คือแบบมาตั้งใจมาหาเราเลย
อืม
โหตื่นเต้นนึกแล้วก็ใจสั่นแล้ว
อืม อยากเห็นอะไรจากแฟนๆเหรอครับจริงๆแล้วไม่ได้อยากเห็นอะไรมากเลยครับแค่รู้สึกว่าการที่เขามาเนี่ยก็เพียงพอละ
จริงครับจริง
อืม
จริงๆแล้วคือเราสองคนเคยคุยกันว่ามาฮอครั้งเนี้ยคือแบบเห็นแฟนๆนั่งแบบให้กำลังใจเราแบบทั้งฮอแค่นั้นก็มีความสุขมากแล้วครับ
ครับผม
วาดภาพไว้ยังไง
วาดภาพไว้ยังไงเหรอครับ
จริงๆสถานที่เราก็น่าจะคุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
คุณจริงใจจริงครับผม
ครับผม
ว่าอันนี้คือแบบมันเป็นสถานที่ที่เป็นของเรา
คือจริงๆแล้วก็ แอบไปเห็นในทาง Instagram ของ GMMTV เนาะว่าแบบแต่ละคู่ที่เขาถ่ายรูปรวมกันเนี่ยเป็นยังไงก็ภาพก็คงเป็นประมาณนั้นเนี่ยแหละครับผมก็รอดูครับ
กดดันไหม
ตื่นเต้นแท้
ผ่านมาสามคู่แล้วเรา
ถามว่ากดดันไหมคือมันคนละ feel กันครับผมคือจริงๆแล้วทุกงานมันก็จะมีความตื่นเต้นคนละแบบแต่ว่าพอมาครั้งเนี้ยเหมือนแบบว่า เหมือนมันเป็นครั้งแรกอ่ะผมก็พูดไม่ถูกเพราะว่า นึกแล้วมันขาสั่นเลยนะ
อืม
อันนี้คือขาสั่นอยู่เลยเนี่ย
นี่คือ เมื่อกี้บอกว่าใจสั่นนี่ขาสั่นแล้วอ่ะ
ขาสั่น
แต่ผมชอบเหมือนกันนะที่การที่เราเป็นคู่ที่สี่ว่าเหมือนมีแบบมีรุ่นพี่
มีตัวอย่างให้ดูอย่างเงี้ย
<laughs> มาลองสนามให้พวกเราก่อนเราก็จะแบบ
ใช่ใช่ครับใช่
เออดีมันไม่เหมือนแบบมันอยู่ตรงกลางพอดีเนาะมันไม่ใช่เป็นคู่แรกแล้วไม่ใช่คู่สุดท้าย
ครับผม ใช่ครับใช่
ที่จะต้องปิดท้ายทุกอย่างเราเป็นแบบเอ้ยลองสุดท้ายเราก็เออโอเคได้อยู่
เฮ้ยแต่การอยู่ตรงกลางมันก็เออมัน
ครับผม ใช่ครับใช่จริงๆแล้วเราสองคนก็ตั้งใจพัฒนาความสามารถมาตลอดเพราะว่าเรารู้ว่ายังไงสักวันเราจะได้มีโอกาสเจอแฟนๆบ่อยๆอยู่แล้วครับผมทั้งเรื่องร้องเพลงทั้งเรื่องเต้นเราก็ไม่หยุดพัฒนาครับ
ตอนซ้อมโชว์นี่มันคือมันหนัก
อืม ตอน run through คือผมแบบหลังจากเสร็จปุ๊บผมแบบ เหงื่อออกแบบหอบเลยอ่ะ
ครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าอันนี้มันเป็นแฟนมีตแล้วไม่ใช่คอนเสิร์ตเนาะก็
ครับผม
ความหนักสำหรับเราสองคนมันก็ เบาลงกว่าเยอะกว่าคอนเสิร์ต
เบาลงมาเยอะใช่ใช่ครับใช่
พอมันเป็นรูปแบบแฟนมีตแล้วเราก็เลยแบบเออมันเป็นอยู่ในสเกลที่เรารู้สึกว่าเราได้ซ้อมกันเยอะขึ้นเพราะว่าด้วยจำนวนเพลงที่ลดลง
ครับผมใช่
แล้วเวลาซ้อมเท่าเดิมกับคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคเราสามารถโฟกัสได้มากกว่านี้
อืมแปลว่าจริงๆแล้วคือพอเขาเรียกอะไรเรามีเวลาที่ซ้อมในแต่ละโชว์ให้มันเข้มข้นมากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
แต่คุณมีเวลาเหรอคุณออกงานทุกวันเลย
<laughs> มีบ้างครับ
มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
ก็เห็นคุณบอกนี่
จริงๆแล้วมันอยู่ที่การแบ่งเวลาครับเราก็อาจจะมีซ้อมนอกรอบบ้างอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลงหรือเรื่องเต้นก็ตามครับผมเพราะว่าผมก็อยากร้องเพลงให้แฟนๆฟังไงก็เราก็ต้องตั้งใจเป็นพิเศษหน่อย
ครับ ครับ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมครับช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองเป็นช่วงเวลาที่
ที่เรากำลัง
พวกเราจะคึกที่สุดครับ
คึกที่สุดใช่
ครับผม
บอกข้างๆบอกว่าพวกคุณขยันมาก แบ่งเวลายังไงอะ
หรอ แบ่งเวลายังไงเหรอครับผมเที่ยงคืนถึงตีสองครับ
จริงเหรอ
จริงๆครับคือผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสงบอะไรเงี้ยแบบบางทีแบบเราอาจจะทำงานเหนื่อยๆจะไม่ได้ไปซ้อมแล้วก็กลับมาที่แบบที่บ้านก็ซ้อมเองอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
มันไม่ล้าหรอวันวันหนึ่งคุณแบบทำเยอะมากแล้วคุณต้องแบบ
ครับผม มันก็มีช่วงที่ล้าแหละครับแต่ว่า ด้วย จำนวนงานที่ ไม่ด้วยเวลาที่เรามี
อืม
จำกัดแล้ว
อืม
สิ่งที่เราอยากทำมันเยอะขนาดนี้เราก็ต้องแบ่งเวลาให้ได้ครับ
อืม
ครับผมใช่ผมช่วงเวลาที่ล้ามันก็มีบ้างอย่างที่ภูวินบอกแหละครับแต่ว่าพอเรารู้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มาเจอแฟนๆเนี่ยเขาแบบเขารอดูพวกเราอยู่เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ครับผมใช่
แปลว่าพลังแฟนๆวันนี้ก็จะช่วยได้
ใช่แต่ตอนนี้ผมขาสั่นมาก
ครับ
ไม่ทุบบนเวทีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่
ไม่มีใช่ไหม
นี่เขาเต้นเก่งขึ้นเยอะเลยนะบอกก่อนเต้นเก่งขึ้นเยอะเนี่ย
ไม่มีครับ โอ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวคนเขาคาดหวังไม่เอาเลย
อ้าวปอน spoil แล้วนะ
spoil
ปอน spoil แล้วนะภูวินต้องเต้นแล้วแหละ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาคาดหวัง
คาดหวังเฮ้ย
แปลว่างานนี้
ไม่ผิดหวังแน่นอน
เราจะได้เห็นภูวินเต้น
ครับ
มีอยู่แล้วมีบ้างมีบ้าง
เออเพราะจริงๆแล้วคือคนอ่ะอย่างปอนอ่ะคนเห็นอยู่แล้วในภาพของการเต้นแต่ของภูวินก็ไม่ได้
ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
มากเออแล้วการเต้นเอาแค่ spoil ได้ว่าเราเต้นบนเวทีแล้วแฟนๆจะกรี๊ด ยังไง
ก็
ฮอตไหมคะ
อืม
ยังไงดีตามแฮชแท็กเลยครับ
อ่ะเราไม่ได้ให้ spoil แล้วเราบอกว่าฮอตไหมคะ
ได้อยู่ครับ
ได้อ่ะ
หมายถึงผมหลังเต้นเสร็จเนี่ยได้อยู่ครับร้อนเลยเนี่ย
อ่ะก็เขาเต้นแล้วไอ้นี่แล้วปอนอะคะ
จริงๆแล้วคืออย่างที่พี่บอกนะครับว่าแฟนๆคือได้เห็นผมเต้นบ่อยอยู่แล้วแต่ผมจะบอกนะครับว่าแต่ละครั้งที่ผมเต้นอ่ะผมเต้นไม่เหมือนกันสักครั้งครับ
เออ
สไตล์ที่ผมเต้นคือ
เพราะเต้นผิดทุกครั้ง
ไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
รอดูครับผมรอดูผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันตอนนี้เพราะว่ามันก็เป็นเอาง่ายๆ spoil หน่อยก็เป็นสไตล์ที่ผมฝึกใหม่ๆก็อาจจะ ยากนิดนึงแต่ว่าก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ
โชว์เขาเป็นยังไงคะคุณ
อ่ะ
โชว์เขาอะครับสุดยอดครับ
เออ
ไง
เฮ้ยฉีดยาปะเนี่ย
ใช่ ฮะ
ฉีดยาปะเนี่ย
เออไม่เห็นมีเข็มเลยนะครับผม
เออ